ทุกคน วันนี้เตรียมพร้อมไปวิ่ง เวลาประมาณ น่าจะ 5 โมงนะ 5 โมง ไปวิ่ง ดูแดด ดูแดดทุกคน ไปวิ่งแล้วเนี่ย พร้อม พร้อมไปวิ่ง วันนี้เต็มยศ วันนี้ไม่ใส่ขาสั้น อากาศร้อนอยู่ กลัวดำ ไม่ไหว วันนี้พกแว่นไปด้วย เพราะว่าถ้าไปแล้วยังร้อนอยู่ ก็คือนั่งสไลด์ไปก่อน <laughs> แต่ถ้าร่มก็คือวิ่งเลยจ้า ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะวิ่งหรือจะฝึกซ้อมเต้น เดี๋ยวดูอีกทีนึง ถึงหน้างานก่อน แต่ตอนเนี้ยร้อนมาก ขอบอก ร้อนสุดๆ นี่ ดูกางเกง ลาย ลายไหม ลายไหม ไม่มีตัวอื่นแล้วจ้า นี่ ชอบกางเกงลายลาย ลายไหม ลายสวยไหม <laughs> ดู โอ้ แม่เจ้า ทำไปได้ <sighs> วันนี้ยังไม่รู้นะ จะไปวิ่งที่สนามหรือที่สวน เดี๋ยวเดินดูก่อนว่ายังไง เพราะว่าตอนเนี้ยแดดร้อนมาก แต่ก็ต้องฝืนตัวออกไปก่อน เพราะว่าถ้าไม่ออกไปนะตอนนี้ก็คือขี้เกียจยาว เมาท์มอยแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพบเจอกันที่สนามกีฬา